สวัสดีกันนะครับ ก็พบกับ GG กันอีกแล้วนะครับ เราจะมาโหลดกระจกกันนะครับ จึ๊บ มี ขึ้นไปแล้ว อันนี้ เอ้ย ถูกด้วย นี้ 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 เอ้ย ถูกอย่างเดียวเลยอะ นี่เพื่อน นี่คือวิธีหาเงิน อะชึบ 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 เฮ้ย เพื่อน เพื่อนทำ อ้าว อ้าว โอ้ มันจริง โอ้ ไม่นะ โดดไปเลย ยู โดดไปกองทัพอะ ตกไปอย่างเดียวกันเลย ขอบใจเพื่อน มวยโยน เราจะได้เงินกันทั้งหมด Push, push. ได้ไหม โอเค ไปสิ เป้าหมายของเราก็คือ โดดกระจกให้ครบสามรอบ เฮ้ย ขี้โกงอะ เอ้ย ได้ ได้ แล้วก็ได้ แล้วก็ได้ ฉันไม่อยากโดด เฮ้ย เยี่ยมเลยชนะแล้ว โอ้ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกัน เดี๋ยว ไม่ใช่ตรงนี้ อะชึบ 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 ชึบ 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 หมออัจฉริยะ ชึบ ชึบ เอาไม่ต้องแล้ว ชึบ หมออัจฉริยะไปเลย ใช้ลูกแก้วไม่เป็น เฮ้ย เบคอนขอบใจมากเลยนะ เบคอน เฮ้ มันเดินได้แบบนั้นอะ ไปสิวัดสักโจโอ้หมาย ฉันไม่รู้เลยเพื่อน โดด โดดไปแล้ว วู้ เออ สองรอบแล้วนะครับผู้ชม เรามันจะมาลุยกันต่อนะครับผู้ชม วู้ ว้าว อุ้ย ผู้คุมสคริปต์เกม ชึบ ชึบ เอ้ย ฉันไม่ได้สังเกต ทำไมฉัน มันจะจำกระจกที่สองนะ ชึบ โอ้ย อ๋อ นอน ชึบ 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 อ้าว จะมีลูกแก้วนะเพื่อน หนึ่ง สอง สาม โดด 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 โอ้ สวัสดี สวัสดี GG สวัสดี มี GG สองคนเหรอ ว้าว อ้าว ผู้คุม ดูช็อป ไปเป็นไปได้ยังไงไปก่อนนะ ไปสิ อีกแค่รอบเดียวเราจะตายนะเฮ้ย ไปก่อน เอาเฮ้ย หมออัจฉริยะ ไปเลย ตึ๊บ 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 เราจะผ่านแล้ว อีกระจกไม่กี่อันเองโอ้โอ้โกงนี่นะ ไม่ได้โกงใช้ทางลัด กันได้วิววิววิววู้เฮ้ย มันเพิ่มความยากเดี๋ยวทำเพื่อผู้ชม จะเล่นไอ้อันนี้เอามันเข้ากันนี่นะก็แค่นี้บ๊ายบายวีอา